โอ้ แรงแรง เอาพอ ถอดเลย ถอดเลย
แรง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ภารกิจของเราจัดส่งชุดโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าครับผม อยู่แถวๆ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ฮะ วันนี้ลูกค้าสั่งเป็นปั๊มไดโว่ครับผม เป็นปั๊มไดโว่ 750 วัตต์นะครับ นี่ลูกค้ามาถึงเลยก็ยกเองเลยนะ <laughs> หาทีมงานเองเลยครับผมนี่ ก็เอาโครงด้วย แผงด้วย ปั๊มด้วยครับผม แล้วก็สายน้ำนะครับ นะ นี่ เป็นปั๊มไดโว่ 3 นิ้วนะครับผม 3 นิ้วนะครับ นี่ โอ้ย สงสัยจะสูบลงนาบ่พี่
จ้ะ
แรงบ่
แรง ไม่มีน้ำเลย
โอ้ ไป เดี๋ยวเอาโครงลงก่อน นี่ครับ โครงตัวนี้ใส่ได้สองแผงพอดีเลยนะ นี่ จะได้แรงๆ หน่อย แต่รู้สึกว่าแดดนี่ โอ้ แดดไม่ออกเลยนี่ครับ ฝนจะตกแล้วนะครับผม นะ นี่ข้าวก็กำลังงามๆ เลยนะ นี่ แต่ขาดน้ำหน่อยครับผม นะครับ นี่ลูกค้า ต้องเก็บข้อมูลให้ FC ดูกันนะครับผม กับการเอาน้ำลงมาด้วย เอาอะไร เอาน้ำแพ็คนั่นแหละ อยู่ตึกจอพัง เออ เอาไปไว้กิน น้ำยังไม่ไหลก็ได้กินน้ำก่อน <laughs> ถ้าอยู่ใกล้ๆ เรามาเองแล้วก็นะ ดูแลลูกค้าหน่อยนะครับ แผงก็เราก็มีจำหน่ายนะครับผม มีจำหน่ายเหมือนกัน เดี๋ยวให้ทีมงานลงก่อน ไม่หนักครับผม ไม่หนักนะครับ ยกประมาณสามสี่คนได้ครับผม นี่เป็นชุดโครงนะครับ นี่ สองคนก็ได้ ไปสองคน เดี๋ยว เอา อันนี้จะยกแนวตั้งนะพี่นะ เออ แนวตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะยกปั๊มไปตาม โอ้ <laughs> จับแนวถนัดก็ได้ จับ
ทำแนวถนัด
เออ ตัวนี้เป็นแผงกระจกสองด้านนะครับผม รับแสงอย่างดีนะครับ ไม่มีทางเข้าบ่พี่
ยังไม่มีทาง
อ๋อ ต้องทำทางเข้าสวนแล้วนี่นะครับ ไปแล้ว โน่น ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ธุรกิจ <laughs> ไม่ใช่ อาชีพโซลาร์เซลล์นี่ก็ต้องแบบนี้ครับผมนะ ทั้งแผงทั้งปั๊มนะครับผม วันนี้ลูกค้าเลือกใช้ปั๊มสองแผงเลยฮะ นะ จะได้แรงๆ นะครับ เราก็แบกปั๊มครับผม ไกล แล้วเจ้าของนาครับผมนี่ นู่น โอ้ ไกลเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ เหนื่อยแล้วนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ กระจกสองด้านนี่
ก็หนักเหมือนกัน
หนักครับผม โอ้ นี่สระนะครับผม นู่น ที่ตั้งอยู่ตรงนู้น จะดูดลงนาตรงไหนนี่
เนี่ย
อ๋อ
สี่แปลงเนี่ย
ครับ
เลยอยากให้ถึงนู่นไง
แล้วแปลงนู้นล่ะของใคร
ไหน
นู่น
อันนั้นของคนอื่นจ้ะ
อ๋อ ไปต่อครับผม ใกล้ถึงแล้ว ถึงที่แล้วครับผม นี่ โอ้โห มาแล้ว แผ่นสุดท้ายครับผม เอาวางก่อน เอาวางก่อน โอเค หนึ่งแผง สวยงาม ตัวนี้เป็นแผงของโซลาร์แม็ก เป็นแผงรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หนาๆ เลย กระจกนี่รับแสงอย่างดีนะครับผม เป็นโมโนฮาล์ฟเซลล์ กระจกสองด้านนะครับ ไม้แกะกล่อง ต่อแบบอนุกรม อ้าว ประกบกันเลย โอ้ ดี หาพื้นมาใส่หน่อย เป็นกระท่อมได้เลย <laughs> อันนี้ปั๊มครับผม ปั๊มก็มีสาย 20 เมตร ปั๊ม 3 นิ้วนะครับ มีสายรัดมาให้ด้วย เป็นปั๊มไดโว่750 วัตต์ นะครับตัวนี้ เอาวันนี้มีพรีเซนเตอร์แล้วนะครับผมจะได้ลอง จับแค่ประมาณนั้นแหละจุ่มๆหน่อยเอาพี่เสียบปลั๊กเลย
ดูหน่อยอย่าตาย
เสียบปลั๊กเลย อ๋อ อย่าไปจับข้างล่างเด้อ โอ้
โอ้บันครั้ง
ไปมุกใจเอ้ย
โอ้ แรงแรงเอาพอถอดเลยถอดเลย
แรงน้องต้องซื้อ2 นิ้วใช่ไหม
ต่อสายแล้วครับผม
ต่อ
สายนี่ก็ประมาณ
ถ้าต่อเมื่อกี้ทำเลยไม่ให้แรงดันสูงไป
40 เมตรนะครับ
ผมใช้แล้วผมรอกระท่อมมา3 ปีไม่ได้
โอ้ ไดโวนี่เจอบททดสอบหนักเหมือนกันนะนี่40 เมตรเลยนะ ไหวไหมเนาะ
เฮ้ย
วางลงไปเลยนาย วางจุ่มลงไปเลย ไม่ต้องจับก็ได้วางเลยก็ได้
เอ็งจะรูปเซโมจอง
ไปเอลเรีย
ให้มันนอนมาซะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดึงสายตึงๆก่อน
ต้องไล่นี่เลย
ไม่แต่ว่ามันตึงต้องดึงสายมันตึงก่อน
ไปเลย
โอ้ดึงสายมันขึ้นทางนู้นก็ได้
เดี๋ยวมันไล่เอง
เอา ไล่นะไล่น้ำมา ลองกันสดๆเรียวๆนี่แหละ
จ้ะ ได้เลย
เดี๋ยวก่อนเด้อ ชบเดี๋ยว เอาหมุนเดี๋ยวก่อน ต้องหมุนตามหน่อย มันม้วน ครั้งแรกก็ต้องแบบนี้แหละครับต่อไปก็ ปล่อยเลย เอามาแล้ว เอาเดี๋ยว ไหวไหม <laughs> โอ้ตาแรงขนาดนี้ โอ้นี่ถ้าสายประมาณนี้นี่แจ๋วเลย เอาดันขึ้นมาดันขึ้นมา เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่จับสายด้วยจับสายตามด้วย เดี๋ยวปิดก่อน เอา สาย40 เมตรครับทุกคน เดี๋ยวก่อน มาเลย <laughs> ขึ้นมาถึงนี่แล้วครับ โอ้โห
เอาเสียงไว้
เสียบยัง เอามาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
โอเคเลยนี่เลย
นั่นเอาพี่ลองยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นหน่อย
โอ้โห
โอ้โหนี่ ได้อยู่ครับผมนี่ได้อยู่ได้อยู่ ส่งขนาดนี้นี่
แรงอยู่
40 เมตรถือว่าโอเคครับไหลไปเรื่อย โอเค ผ่านผ่าน ผ่านเนาะ <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดาครับไดโว่โซล่าเซลล์
โตโต้มา
เนี่ยอะไรโบอยู่บนได้สบายไหม
อ่ะตอนนี้โอเคแล้วครับผมทีมงานก็ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองแผงนี่แรงมากครับผมนะตัวนี้ กำลังสบายเลยนะเฮ้ยอย่าไปล้วงมือนะอย่าเอามือล้วงนะ นี่น้องก็จับไว้ครับนี่ โอ้โห40 เมตรนะฮะ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเอาโอเค คลิปนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมใครสนใจก็โทรมา 0808432910 นะครับผม นี่ bye bye ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณลูกค้าด้วยที่ไว้วางใจ <laughs> สั่งออนไลน์ครับผมเก็บเงินปลายทางเอา มาถึงที่ครับผม นะครับ